สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีธนูนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2568 นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมนะคะ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นลักษณะการสุ่มดวงของคนลัคนาราศีธนูเนาะดังนั้นก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะกดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เรามาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีธนูในเดือนเมษายนนี้จะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง The Hermit หลายๆคนนะแม่หมอว่าอาจจะเลือกที่จะเข้าสู่ทางธรรมไหมคะ เขาเรียกว่าการมี คนที่จะเลือกเข้าสู่ทางธรรมหรือว่าบรรลุทางธรรมได้เนี่ยคือคนที่ต้องเจอมรสุมและอุปสรรคที่มันหนักหน่วงอะค่ะแล้วทำให้เรารู้สึก รู้สัจธรรมของชีวิตอะว่าที่สุดแล้วคนเรามันก็แค่เนี้ยแล้วเราก็จะวางปัญหาวางความทุกข์ใจตรงนั้นได้มันถึงจะบรรลุได้ มันไม่มีใครบรรลุได้ในขณะที่โอ้โหชีวิตมีความสุขดูดีหลั่นละมีพร้อมทุกอย่างอันนั้นไม่ได้บรรลุได้คนจะบรรลุได้ต้องมีอุปสรรคมีความทุกข์เยอะๆแล้วคุณวางมันได้นั่นแหละคุณก็จะบรรลุธรรมได้เขาเรียกว่าเข้าใจธรรมชาติของชีวิตไม่ไปทุกข์ไม่ไปสุขไม่ไปร้อน กับอุปสรรค รอบทิศเปรียบเหมือนชีวิตอยู่กลางมหาสมุทรแล้วมันมีคลื่นรอบทิศอะแล้วเราวางจิตเป็นก้อนหินอยู่เฉยๆนะคะมันจะคลื่นกระแทกยังไงก็ช่างมันนะคะพอที่สุดแล้วเดี๋ยวคลื่นมันก็สงบไปของมันเองคือรู้ธรรมชาติตรงเนี้ยอันนั้นแหละค่ะคือการที่ลักษณะเราจะปล่อยวางได้ เข้าใจว่าในเดือนนี้หลายๆคนนะอาจจะมีเกณฑ์หันผันตัวเองเข้าสู่ทางธรรม ได้และอาจจะมีเกณฑ์ที่จะบรรลุโสดาบันได้นะคะ หรือเข้าไปในการศึกษาในโลกของจิตวิญญาณไปศึกษาในเกี่ยวกับศาสตร์ที่มันในด้านของพลังงานจิตวิญญาณเพิ่มเติมได้เนาะ บางคนอาจจะเป็นผู้วัยเกษียณแล้ว ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เข้ามาทางจิตวิญญาณก็ได้แต่ถ้าเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ย การจะไปฝึกจิตฝึกอะไรเนี่ยก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะบางที่เขาก็สอนแบบใช้พวกซาตานพวกอะไรเงี้ย มันจะทำให้เราหลงได้ ก็ฝึกแบบระมัดระวังนะ ในดวงชะตาเดือนนี้ของคุณน่ะ บางคนนะคะ อาจจะ มีเกณฑ์เจอ ที่ทำงาน ถ้าคุณทำงานอยู่ อาจจะมีเกณฑ์เจอคนจุก คนจิก เจ้านายผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานของคุณนะคะ ที่จะมาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดในเรื่องของการงานได้ แต่แม่หมอก็แนะนำว่าคุณอย่าไปร้อนรนตามอารมณ์ของคนรอบทิศหรือตามคำพูดของคนรอบทิศ ใครจะพูดไม่ดีกับคุณนะคะ ไม่ต้องไปอะไร ไปต่อกรกับอะค่ะ เลือกที่จะอยู่นิ่งๆจะดีกว่าเนาะจะดีกว่านะคะ ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เจอความรักอีกครั้งหนึ่ง รัก twin flame คู่รักที่อธิษฐานกันมาในทุกชาติภพว่าเกิดชาติไหนๆก็ขอให้เราได้เจอกัน อาจจะเป็นคนรักเก่าที่เคยมีประเด็นดราม่าจบกันไปกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือจะเป็นคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆเจ้านายเก่าๆบริวารเก่าๆที่เคยรักกันมานานสมัยแต่ก่อนแล้วไม่ได้สุขสมหวังต่างคนต่างแยกย้ายไปมีครอบครัวแล้วสุดท้ายน่ะจรกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกได้นะคะ ดูคู่ของคุณจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณอย่างสิ้นเชิงนะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานชีวิตวัฒนธรรมประเพณีวัยสังคมที่แตกต่างกันคู่คุณอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะ นิ่งๆนะคะ อายุเยอะๆ หรือถ้าอายุน้อยๆก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตเยอะๆเก๋าอยู่พอสมควรแหละค่ะแต่จะเป็นคนที่ไม่พูดมาก เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆบางครั้งแม่หมอมองว่าความนิ่งเงียบของเขามันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดไหม เพราะคุณอาจจะไม่ใช่คนที่ ต้องมานั่งรออะไรแบบสวัสดีตอนเช้ากู๊ดไนท์ตอนกลางคืนแล้วก็จบไปหรือเปล่าคุณต้องการความชัดเจนที่มันมีความชัดเจนอะไรมากกว่านั้น ซึ่งก่อนหน้านั้นอ่ะคนที่คุณคบอยู่หรือมีประเด็นอยู่อาจจะเป็นคนที่นิ่งเงียบเฉยชาจนคุณรู้สึกอึดอัดจนคุณรู้สึกว่า เขาอาจจะไม่ได้รักคุณอ่ะเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่หรือเปล่าจนทำให้คุณรู้สึกคิดจะตั้งกำแพงหาเขาอ่ะคือไม่อยากได้ เบื่อแล้วเบื่อกับความสัมพันธ์ที่เช้าเช้าเช้าเย็นเย็นเช้าสวัสดีตอนกลางคืน ลาก่อยนอนอีก3 อาทิตย์ค่อยมาเจอกันใหม่อะไรแบบนี้คุณรู้สึกเบื่อเนาะ คุณรู้สึก ยังเหมือนกับสภาวะจิต สองดาบนะ50-50อยู่ในสภาวะที่ไม่รู้ว่า ฉันจะเปิดรับคนนี้ดีไหมจะเอาคนนี้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ดีไหม แต่ถามว่าจะมีเข้ามาไหมมันจะมีเข้ามานะคะในสี่ดาบคุณยังรู้สึกนิ่งๆกับความสัมพันธ์นี้อยู่เดี๋ยวแม่หมอดูไพ่ Oracle card ให้คุณสักหน่อยดีกว่าในเรื่องของความรักนะ เพราะเหมือนคุณยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ แม้ว่าคนนี้จะเป็นคู่แท้ของคุณแต่เข้าใจว่าก่อนหน้านั้นเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่เพราะถ้ามันไม่รู้สึกแย่คุณคงไม่ชูดาบใส่เขาอะค่ะ <laughs> บางทีนิ่งเกินมันก็ไม่ดีนะขี้จุกจิกขี้หึงขี้หวงเกินมันก็ไม่ดีนะ ในดูกันซิว่าความรักในที่นี้จะยังไงต่อดี บางคนอาจจะรู้สึกต่อให้เจอคู่แท้ฉันก็ไม่เอาอ่ะฉันจะเข้าสู่ทางธรรมของฉันแล้วอันนั้นเลือกได้เลยนะคะถ้าคุณเลือกเข้าสู่ทางธรรมก็อนุโมทนาบุญกับคุณด้วยเลยนะคะแต่ถ้าคุณอยากอยู่ทางโลกอย่าง50 50 2จิต2ใจอยู่นะคะโอ้ย เอายังไงดีไพ่บอกว่าอุ้ยฮันนีมูน <laughs> อุ้ยคุณจะได้สุขสมหวังในความรักแหละแสดงว่าที่สุดแล้วคุณอาจจะเลือกที่จะ กลับมาสานสัมพันธ์กับคู่ครองคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ เอานะบางครั้งถ้าเกิดจิตของคุณลึกๆลึกๆในใจคุณคุณยังรักเขาอยู่ก็ลองให้โอกาสกับตัวเองแล้วก็ให้โอกาสกับเขานะคะมันก็จะเป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของคุณอย่างน้อยให้คุณเป็นผู้ตัดสินใจเองเพราะไม่ว่า ต่อจากนั้นอ่ะมันจะเป็นยังไงคุณก็เป็นผู้ตัดสินใจเองไงนะ คือไม่ต้องไปฟังใครอะว่าดีหรือไม่ดีคนนี้ดีหรือไม่ดีเพราะที่สุดแล้วคนที่ครองคู่แต่งงานคือคุณไม่ใช่คนอื่น เพราะฉะนั้นสองดาบให้คุณถามจิตของคุณเองถามจิตลึกๆของคุณเองว่าคุณในใจของคุณ คุณยังรักคนนี้และต้องการคนนี้หรือเปล่าหรือคุณยังพร้อมที่จะมีรักใหม่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งสานสัมพันธ์รักการมีครอบครัวใหม่อีกครั้งหนึ่งไหม ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นคุณจะไม่เคยสุขสมหวังในความรักหรือเคยหย่าร้างเลิกร้างกันไปแล้วก็แล้วแต่นะคะแต่ไพ่ก็บอกว่าที่สุดแล้วเหมือนมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานนะคะมันฮันนีมูนมาเลยอ่ะก็คือจะได้แต่งงานแสดงว่าคุณเปิดโอกาสในความรักครั้งเนี้ยอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องของสุขภาพก็ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังนะคะให้ถ้าคุณโหมงานหนักทำงานหนักมากเลยคุณต้องรู้จักพักผ่อนบ้างนะคะการเจ็บป่วย อาจจะถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อก็แล้วแต่เนี่ย กระเพาะลำไส้เนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดจากความเครียดและการทำงานหนักของคุณมากเกินไปอีกอย่างสารพิษตอนนี้เนาะมันเป็นทั่วเต็มไปหมดเชื้อไวรัสที่เขาจะปล่อยมันอีกเยอะแยะเลยดังนั้นก็หมั่นดูแลสุขภาพตัวคุณเองด้วยนะคะ เอาไปว่าเรื่องความรักนะ ถ้าไพ่ออราเคิลบอกว่าคุณจะได้แต่งงาน นะฮันนีมูนกันนะคะ จะจดทะเบียนไหมจะอะไรไหมก็แล้วแต่เพราะคำว่าแต่งงานในทางโหราศาสตร์มันคือการที่คนสองคนน่ะมาอยู่กินใช้ชีวิตด้วยกันน่ะคือการแต่งงานแล้วนะ หกไม้เท้าน่าจะอยู่ยิงยาวแหละค่ะรอบนี้โอเดฮาลาฟันโอเคได้ ผูกข้อไม้ข้อมือจัดพิธีอย่างถูกต้องตามประเพณีนะคะ แล้วแม่หมอมองว่าการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์รอบนี้ เขาเข้ามาเป็นคู่ที่เป็นคู่บุญของคุณนะคะเป็นคู่ที่ศีลเสมอกับคุณ ก่อนหน้านั้นศีลเสมอหรือเปล่าไม่รู้มันคงไม่มีอะค่ะถ้ามันมีมันอาจจะต้องได้ครองคู่กันนานแล้วแต่เมื่อในรอบนี้การกลับเข้ามาเนี่ยศีลเสมอกันดังนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานครองคู่แบบยิงยาวเลยนะคะ แม่หมอมองว่าคู่คนนี้ น่าจะเป็นคนที่คุณอธิษฐานเอาไว้อะค่ะอธิษฐานกับองค์พระประธานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะชาติภพใดชาติภพหนึ่งหรือชาติภพนี้ก็แล้วแต่ว่าขอให้ได้ ครองคู่กับคนนี้ที่สุดแล้วชะตาก็พัดพาเขาเข้ามานะคะ โอ้ The Star เห็นป่ะเอ้ยอยู่ได้ค่ะอยู่ได้ จะได้แต่งงานแบบสงบสุข สงบสุขแล้วถ้าเกิดหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าเกิดเขามีคนเก่าของเขาอยู่ล่ะ ถ้าตามหน้าไพ่เหมือนกับต่อให้เขามีคนเก่าของเขาเนี่ยมันก็ เหมือนต่างคนต่างอยู่นะคะเหมือนเขากับคนเก่าน่าจะเคลียร์ ปัญหากันได้เรียบร้อยแล้ว จบประเด็นตรงนั้นไปได้แล้วเหมือนก่อนหน้านั้นเขาอาจจะมีปัญหาบุตรหลานของเขา มีปัญหาในเรื่องของคนเก่าที่ยังต้องแบ่งมรดกแบ่งทรัพย์สินหรือเครือญาติยังไม่พร้อมที่จะรับคนใหม่อย่างคุณเข้าไปในความสัมพันธ์ คือเป็นตระกูลที่คนเยอะอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้การที่เขาจะรับ ภรรยาอีกคนนึงเข้าไปมันก็ต้องผ่าน ต้นตระกูลเขาอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งแม่หมอมองว่าเขาน่าจะได้ไปเคลียร์ตรงนั้นนะเรียบร้อยแล้วนะคะคือมีอิสระพร้อมที่จะแต่งงานมีชีวิตครอบครัวของตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งบุตรหลานในครอบครัวน่าจะยอมรับได้แล้วนะคะ แต่กว่าจะยอมรับได้ก็เล่นคุณแบบชูดาบรอเรียบร้อย จะมาจริงหรือเปล่าจะมาแค่หลอกหรือเปล่าทักมา3 วันที4 เดือนหายไปอย่างเงี้ยคุณก็เริ่มไม่แน่ใจอีกถูกปะ แต่เอาเป็นว่า แม่หมอมองว่าคุณจะได้ ลงเอยกับเขานะคะ แล้วก็ได้อยู่กันแบบอาณาจักรเล็กๆ <laughs> ของตัวเองอย่างสงบสงบอย่างมีความสุขไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรกับ ครอบครัวเดิมของเขานะคะ ในเรื่องของ ผ่านจากความรักมาในเรื่องของการงานนะแม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของการงานถ้าคุณคิดจะสอบบรรจุก็มีเกณฑ์จะได้สอบบรรจุแต่อาจจะไปทางไกลได้นะคะมีเกณฑ์โยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนได้ ส่วนใครเกษียณอายุก็อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะได้ไปใช้ชีวิต อยู่แบบชานเมืองนะคะอยู่แบบชานเมืองอยู่กับคู่ครองของคุณหรืออยู่กับบุตรหลานคุณก็แล้วแต่นะคะจะได้อยู่อย่างมีความสุขคุณจะได้หลุดพ้นจากสถานที่ที่มันอาจจะมีภัยพิบัติในวันข้างหน้านะคะเนี่ยเหมือนองค์ของคุณก็ดีบารมีเก่าของคุณนี่ก็ดีเขาจะนำพาคุณน่ะไปอยู่ในที่ที่คุณอยู่และปลอดภัยจากพวกภัยพิบัติได้ปลอดภัยจากพวกเชื้อโรคหนักๆได้นะชีวิตสุขภาพของคุณก็จะดีขึ้นได้ด้วยใครที่เจ็บป่วยอยู่ก่อนหน้านั้นนะคะ คุณจะได้เจอหมอเก่งยาเก่งแล้วก็ได้ไปอยู่ในที่ที่มันไม่มีเชื้อโรคอ่ะ มันไม่ถาถมเชื้อโรคในตัวคุณนะคะ มีแม่น้ำภูเขาลำธารเห็นปะได้โยกย้ายไปอยู่ในที่ที่ดีทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นก็คือบ้านปลายนะคุณจะได้อยู่ ในที่ที่สงบสุข อาจจะเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เลยก็ได้นะ แล้วก็อยู่สามารถอยู่ยิงยาวได้ด้วยแล้วก็ได้ไปอยู่กับกลุ่มคนที่เขาอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเหมือนกันนะคะในชุมชนในหมู่บ้านที่มันมีความสุขอาจจะเป็นชุมชนที่คุณเคยอยู่มาก่อน ในอดีตก็ได้นะคะ แล้วได้กลับไปอยู่ในถิ่นเดิมอีกครั้งหนึ่ง10 ปีที่แล้วเคยอยู่จังหวัดนี้ออกมาทำงานที่กรุงเทพมาดิ้นรน ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคณวันนี้อาจจะได้เกษียณแล้วได้โยกย้ายกลับไปอยู่จุดเดิมอย่างเงี้ยค่ะบ้านเกิดเมืองนอนหรือแล้วแต่ที่ไหนก็ได้นะคะที่คุณอยู่แล้วรู้สึกว่ามันมีความสุขนะคะ ต่อ เนี่ยถ้าใครจะเข้าทางธรรมแม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์บรรลุทางธรรมนอกจากบรรลุในเรื่องของโสดาบันแล้วอาจจะบรรลุไปจนถึงสกิทาคามีได้เลยนะคะ อันนี้ต้องบอกไว้เลยว่ามีเกณฑ์สูงคุณสามารถที่จะไปทางธรรมได้ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรดีแล้วอยากจะทำงานอดิเรกคุณสามารถที่จะทำงานในเกี่ยวกับเรื่องของทางธรรมการช่วยเหลือคนเปิดยูทูบเบอร์ดูดวงช่วยคนอย่างนี้ได้นะคะ สอนสั่งในเรื่องของธรรมะหรืออาจจะ ช่วยในเรื่องของหยูกยาสมุนไพรการแพทย์การศึกษาอะไรเงี้ยอะไรก็ตามที่มันแนวพระแนวช่วยคนอ่ะเหมาะกับคุณนะคะคุณสามารถที่จะทำได้เลย แล้วคุณจะอาจจะมีเพื่อนร่วมทางธรรมเยอะด้วยนะคะเยอะด้วย อาจจะได้ไปจรเจอกับคนที่มีศีลสูงๆด้วยนะคะ อันนี้กรณีคนที่ไม่ได้อยากมีคู่นะอยากอยู่ทางธรรมถ้าคุณมีคู่คุณก็จะได้คู่ที่ศีลเสมอกับคุณ รักคุณอย่างแท้จริงแหละค่ะจะได้อยู่ด้วยกันจนถึงบั้นปลายชีวิตอย่างมีความสุข ในกรณีคนที่มีบุตร บุตรของคุณเป็นอภิชาติบุตรเลยนะคะ ไม่ว่าคู่ของคุณจะเป็นยังไงก็ตามแต่บุตรคุณเป็นอภิชาติบุตร วันข้างหน้าเขาเรียนเก่งนะคะแล้วเขาจะดูแลคุณอย่างดีนะ ก็ถือว่าไพ่ไม่ได้เสียอะไรนะคะไพ่ค่อนข้างจะดีเพียงแต่คุณแค่คิดตัดสินใจในเรื่องของความรักในเรื่องของที่อยู่อาศัยอยู่นะคะ และในเรื่องของว่าฉันจะทำเข้าสู่ทางธรรมจะแสวงหาทางธรรมนะคะเห็นตรงนี้ สามไม้เท้าเพจอวรบางทีคุณอาจจะอย่างที่บอกการที่คุณอยู่เฉยๆคุณอาจรู้สึก เบื่อปะมันก็อาจจะเบื่อเนาะก็อาจจะอยากจะมองหาลู่ทางงานอดิเรกอะไรทำได้เลยค่ะ ทำงานอดิเรกเนี่ยเปิดช่อง YouTube บนโลกโซเชียลก็ได้เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะเลยนะคนสูงวัยนะคะที่ออกมาเปิดช่อง YouTube แล้วมาเล่าเรื่องทางธรรมเล่าเรื่องการวิปัสสนาเล่าเคยไปธุดงค์เหรอเล่าชีวิตการธุดงค์เล่าชีวิตพระอรหันต์แต่ละรูปออกมาสมัยแต่ก่อนหลวงปู่มั่นทำอะไรบ้างหลวงปู่ชอบทำอะไรบ้าง อย่างเงี้ยก็ได้นะคะคนติดตามก็เยอะก็เหมาะกับคุณดีได้บุญด้วยนะ บางคนอาจจะแค่สวดมนต์นะคะ ถ้าคุณเป็นคนชอบสวดมนต์คุณอาจจะสวดมนต์ตั้งกล้องไลฟ์สดสวดมนต์โลกโซเชียลอ่ะ บางคนสวดมนต์จนรายได้เดือนหนึ่งเป็นแสนนะคะ นอกจากได้บุญกุศลแล้วได้ผู้ร่วมทางธรรมแล้วได้สวดมนต์ประจำวันแล้วยังได้เงินใช้อีกเนี่ย เยอะแยะคนสวดมนต์ในโลกโซเชียลนะถ้าคุณชอบสวดก็ลองสวดดูได้นะคะได้ตรงนี้เป็นกุศลเป็นกุศลกับตัวคุณเองด้วยนะคะ ถ้าคิดจะมองหาลู่ทาง อาจจะมีเกณฑ์ไปเรียนอะไรคอร์สสั้นๆนะคอร์สสั้นๆเกี่ยวกับพวกหมอดูเกี่ยวกับ อาชีพเสริมได้ทำเงินได้ดีค่ะทำเงินให้คุณอยู่ได้สบายๆแหละอย่างน้อยก็แก้เบื่อแก้เซ็งสำหรับคุณได้นะ เพราะว่าบางคนแต่งงานแล้วอาจจะอยู่เป็นแม่บ้านแม่เรือนเฉยๆไงคุณก็หาอะไรทำได้นะคะ8เหรียญ สำหรับคนที่ไม่ได้ปลดเกษียณยังคงทำงานอยู่ ธุรกิจใดๆที่คุณทำเงินจะปังนะคะ8เหรียญนี้เงินเข้ารัวๆๆไม่มีเวลาจะมานั่งนับเงินนะคะเพราะเงินมันเข้าตลอดเหมือนเราเปิดก๊อกน้ำแรงๆอ่ะเงินไหลไม่ขาดสายนะคะมีหน้าที่ทำงานอย่างเดียวแค่อย่าหักโหมงานจนเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อนก็พอนะคะ คือเข้าใจแหละ น้ำกำลังขึ้นให้รีบตัก เนาะ เศรษฐกิจคนจะเป็นยังไงไม่รู้แต่เศรษฐกิจของคุณดีปังนะคะเงินดีทำธุรกิจอะไรเงินจะเข้ารัวๆเลยเพราะฉะนั้นอยากทำอะไรทำเลยนะคะเป็นจังหวะที่เหมาะหนึ่งถ้วยเห็นไหม ในที่สุดแล้วเนี่ย ความรัก รักดียังไงก็ได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่คุณมีเกณฑ์พบรักใหม่และได้สุขสมหวังในความรักแต่อย่างที่บอกรักของคุณมันอาจจะเป็น3คน3เราก็ได้แต่เป็น3คน3เราที่ คนทางโน้นเขาไม่มีปัญหาน่ะต่างคนต่างอยู่นะคะและอยู่กันแบบสงบสุขได้ไม่ได้ มาราวีกันหรือประเด็นว่าทางโน้นเขาอาจจะ ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันแล้วแต่ในเรื่องของบุตรหลานในเรื่องของกิจการ เขาอาจจะยังมีตรงนั้นอยู่นะคะ สำหรับคุณกับเขาอาจจะอยู่กันแบบลับๆอยู่กันแบบไม่ได้ไปยุ่งเรื่องของใครอยู่กันคนละอาณาจักรคนละถิ่นแต่อยู่ได้แบบมีความสุขนะคะอยู่ได้แบบมีความสุข ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะในเรื่องของความรักก็อย่างที่บอกว่า มันอยู่ที่คุณเป็นผู้ตัดสินใจเองคือคุณเลือกได้สองทางไงระหว่างการมีรักครั้งใหม่ที่สุขสม กับการที่คุณจะหันผันตัวเองเนี่ยเข้าสู่ทางธรรมแล้วบรรลุทางธรรมไปเลยแล้วอยู่ในสายทางธรรมไปเลยนะคะคุณก็ลองเลือกดูเนาะว่าจะเอาแบบไหนดี แต่แม่หมอไม่ได้เห็นการแบบ มาลาวีกันมาตบตีกันการหึงหวงกันในระหว่าง คนสองคนนะคะ ไม่ได้มีตรงนั้น มีแบบว่าเอ้ยต่างคนต่างคนต่างอยู่ไปแต่คุณแอะเองแหละที่เป็นผู้รู้สึกว่ายังรู้สึก50-50นะคะว่าอยากจะได้คนนี้มาหรือเปล่าแค่นั้นเองโอเคนะแต่ได้มาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่ได้ยิงยาวนะการงานของคุณสำหรับคนที่ทำงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบบรรจุได้ธุรกิจส่วนตัวปังเงินดีสุขภาพจะได้รับการฟื้นฟูกลับมาแข็งแรงมีอยู่มียารักษาที่ดีนะคะโอเคนะก็สุขสมตามนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ